คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะ จริงๆแล้วมีเยอะมากเลยในพระไตรปิฎกนะคะ แต่วันนี้จูนจะมานำเสนอนะคะ ก็คือ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในพระไตรปิฎกเราสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือ อริยสัจ4เช่น อริยสัจ4ก็คือความจริงอันประเสริฐนะคะ ก็คือหลักศีลธรรมและจริยธรรมในเรื่องของศีล พรหมวิหาร4ในเรื่องของหลักกรรมด้วยนะคะ ก็คือ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม และแนวทางการปฏิบัติไปเพื่อการหลุดพ้น หลักคำสอนสำคัญของพระพุทธเจ้า หลักๆเลยเนี่ยก็คืออริยสัจ4นะคะ ทุกเหตุเกิดทุกทางให้ได้มาซึ่งความดับสนิทของทุกข์แล้วก็หนทางความดับสนิทของทุกข์นั่นเอง หรือว่าทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรค4ตัวนี้นะคะ และยังควบคุมไปถึงหลักของศีลธรรมและจริยธรรมอีกด้วย ในเรื่องของศีลนะคะ ก็คือศีล5เป็นพื้นฐานนะคะ ก็คือ สำหรับฆราวาสเลยเนี่ยก็คือการงดเว้นจากการเบียดเบียน การฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม แล้วก็การไม่โกหกมดเท็จ หรือว่าการไม่ดื่มสุราเมรัยนะคะ ก็คือเรื่องของ กาเมสุมิจฉาจาร ข้อที่2นะคะ เรื่องของ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสีมาทิยามิ แล้วก็กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีนะคะ แล้วก็ข้อที่4นะคะ ก็คือเรื่องของ มุสาวาทาเวรมณีนะคะ ก็คือเรื่องของการไม่พูดปด การไม่พูดส่อเสียด อะไรต่างๆเนาะ ที่ก็พูดไว้ในพระไตรปิฎกนะคะ ของพระพุทธเจ้า แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ สุราเมรัย สุรามัชฌะปะสุราเมรยมัชฌปมานะคะ ก็คือเรื่องของการดื่มสุราเมรัย นั่นเอง ส่วนเรื่องของพรหมวิหาร4นะคะ นั่นก็คือคุณธรรมที่มีอยู่ในใจของมนุษย์นั่นเอง แก่เมตตานะคะ ก็คือการปรารถนาให้ผู้อื่นเนี่ยมีความสุข กรุณา ปรารถนาให้ผู้อื่นเนี่ยพ้นความจากความทุกข์ทั้งปวงนะคะ มุทิตายินดีให้ผู้อื่นได้ดี แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ อุเบกขา ก็คือการวางใจเป็นกลางนั่นเอง ส่วนอีกข้อนึงนะคะ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยของหลักการที่เป็นมนุษยธรรมที่ดีนะคะ คือความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการี หรือว่าการรู้จักการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในครอบครัวของเราหรือว่าญาติสนิทมิตรสหายนะคะ คือเป็นเครื่องหมายของคนดี ส่วนในเรื่องของกรรมนะคะ คือเชื่อในเรื่องของกรรม ผลของกรรม วิบากกรรมที่เราได้กระทำมาในอดีตชาติหรือว่าปัจจุบันชาติ ก็คือไม่ว่าเราจะทำกรรมดีหรือกรรมชั่ว ผลที่ได้ก็คือ คุณต้องได้รับผลกรรมนั้น ส่วนโอวาทปาติโมกข์นะคะ ก็คือการละเว้นจากการทำชั่วทั้งปวง การบำเพ็ญทำแต่ความดี การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ สิ่งที่ควรนำไปปฏิบัตินะคะ ก็มี5ข้อด้วยกัน คือข้อแรกนะคะ อยู่กับปัจจุบัน ไม่ยึดติดกับอดีต ไม่กังวลสิ่งที่ผ่านมาแล้ว มีสติอยู่กับปัจจุบันค่ะ ข้อที่2นะคะ การปล่อยวาง ก็คือการที่เราเนี่ยถ้าเรายึดมากเราก็ทุกข์มาก ถ้าเรายึดน้อยเราก็ทุกข์น้อย แต่ถ้าเราไม่ยึดเราก็ไม่ทุกข์ ส่วนข้อที่3นะคะ ก็คือการทำความดีทั้งทางกายวาจาและก็ใจรักษาใจให้บริสุทธิ์ อีกข้อนึงนะคะ ก็คือ เมตตากรุณานะคะ ก็คือการเมตตาแล้วก็การให้อภัยผู้อื่น ข้อสุดท้ายนะคะ ทุกคนก็คือตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าเราพึ่งตัวเองได้จิตใจกายของเราก็จะเข้มแข็ง คลิปนี้นะคะ ทุกคน June ก็สรุปมาให้ทุกคนหมดแล้วนะคะ ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้ามีอะไรบ้าง ในหลักในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เราสามารถเอาตรงนี้ไปใช้กับการทำงานก็ได้ หรือว่า ใช้กับตัวเราก็ได้นะคะ หรือใครเจอสภาวะความเครียดหรือว่าวิตกกังวลใดๆ คุณก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ หรือใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถส่งคำถามมาใต้โพสต์นี้ก็ได้ใต้วิดีโอนี้ก็ได้ หรือว่าส่งคำถามไปที่ไลน์ของ June ก็ได้ เดี๋ยว June จะปักหมุดไว้ให้นะคะ สุดท้ายแล้วที่สุดนะคะ ทุกคน June ก็ขอฝากช่องของ June ด้วยนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ June ด้วย เพื่อไม่พลาดในทุกวิดีโอนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ